สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่จังหวัดจันทบุรีนะคะ บ้านหลังเนี้ยบอกเลย story ไม่ธรรมดา ชุดครัวชุดเนี้ยลูกค้าไม่ได้เลือกเอง ลูกค้าไม่ได้ชอบตั้งแต่แวบแรกที่เห็น แต่พอได้ลองใช้ไปปรากฏว่าติดใจชุดครัว จะเป็นชุดครัวรุ่นไหน และด้วยเพราะสาเหตุอะไร เดี๋ยวตามแอดมินฝนมาดูกันเลยดีกว่าค่ะ พี่โอสวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
ขออันุญาตไปเยี่ยมชมนิดนึงนะคะโอ้ชุดครัวสวยมากเลยค่ะพี่โอ
บ ครับ ครับ
พี่โอนี้ทำอะไรเกี่ยวกับเรื่อง decoration ตกแต่งหรือเปล่าองค์ประกอบทุกอย่าง
อืม
ดูสวยมากจริงๆ ฝนทราบข้อมูลมาว่า
ครับ
ชุดครัวชุดนี้พี่โอแทบไม่ได้มีบทบาทในการตัดสินใจเลือกแต่เป็นคนถูกบังคับให้ใช้
ฮะ ครับ พี่เป็นคนทำอาหารเป็นเนาะแล้วก็ไม่ได้สเปคว่าต้องเป็นแบบไหนแต่ด้วยความที่ว่าแฟนเป็นคนเลือกแล้วมีความรู้สึกว่าแค่สองคูณสี่เมตรทาง KITZCHO ตอบโจทย์ในการใช้งานฟังก์ชันของเครื่องครัวเราได้แล้วเราต้องใช้กับมันวันละสองมื้อสามมื้ออย่างเงี้ยตอนแรกได้มาก็ยังรู้สึกเฉยๆแต่พอเราใช้งานไปสักพักหนึ่งอะเรามีความรู้สึกว่ามันสะดวกมีความเท่อย่างดีไซน์ที่พี่โอเลือกน่ะมันจะมีความเท่ตรงเป็น modern หน้าบานเป็นกระจกมันจะไม่เหมือนหน้าไม้โดยความชอบส่วนตัวมันจะทำความสะอาดได้เร็วกว่า
ชุดครัวของพี่โออะค่ะมีแรงบันดาลใจหรือคอนเซปต์ในการตกแต่งชุดครัวชุดนี้ยังไงบ้างอะคะ
ฮะ จริงๆพี่เป็นคนที่ชอบแต่งบ้านเพราะว่าพอเราไปเห็นในมุมที่ KITZCHO ก็ทำ display ในโชว์รูมของเขาน่ะเรามีความรู้สึกว่าเราได้ชุดครัวของเขามาละเพียงแต่เรามาติดโคมไฟหน่อยนึงมาทำกระเบื้องด้านหลังให้มันตอบโจทย์กับ character สไตล์ของเราอย่างเงี้ยเรียบๆง่ายๆแต่มีความเท่มีความ cool ของการดีไซน์ชุดครัวตัวนี้
อีกอย่างหนึ่งที่พลาดไม่ได้ของพี่โอก็คือพี่โอเป็นนักทำอาหารตัวยงแต่บอกก่อนว่าไม่ใช่ทำตามสูตรนะคะ
ฮะ โอ้ ฮะ
ทำตามใจฉันแต่อร่อยค่ะ
ครับ
เดี๋ยวเราจะมาแอบดูสูตรพี่โอกันว่าพี่โอทำอาหารกับชุดครัว CHARISMA หน้าตารสชาติของอาหารจะออกมาเป็นแบบไหน
ครับ
เมนูวันนี้พี่โอทำเป็นอะไรอะคะ
วันนี้เป็นสเต็กอกไก่ครับไม่มีหนัง
ชุดครัวชุดนี้พี่โอแทบจะใช้ทุกฟังก์ชันของครัวเลยหรือเปล่าคะเนี่ย
ใช่อ่ะทุกฟังก์ชันโดยเฉพาะอันนี้เลยเนี่ยที่เป็นลิ้นชักอย่างที่บอกแล้วเราปิดอย่างเงี้ยเขาเรียกอะไรนะ
ถ้าเกิดแบบนี้ อืมอ๋อที่
soft close
ซอฟโค้ดใช่ค่ะที่พี่โอบอก
ดีมากระบบเนี้ยพี่ชอบบางทีอ่ะเราหยิบออกมามือเราไม่ว่างหรอกเราเอาเข่าดันหรือเอาแขนดันเอาส่วนหลังมือดันอะไรเงี้ยมันก็จะปิดของมันได้เองเลยแต่อันเนี้ยพี่ชอบมากเลยอุปกรณ์เบเกอรี่ทั้งนั้นเลย
จุกมากพี่โอพี่โอจะใส่ข้าวสารในตู้ยังได้เลยค่ะเพราะโครงสร้างเป็นไม้แท้ค่ะ
จุก น้ำหนัก ใช่ค่ะแล้วก็น้ำหนักเขารับได้ดีมาก การที่จะมีปลวกเนี่ยเราจะต้องเห็นละเขาเขาเข้ามาอะไรเงี้ยเราก็ต้องแบบมีน้ำยาหรือว่าทำความสะอาดดูแลเขาให้ดีแต่ส่วนใหญ่ถ้าเท่าพี่ใช้มาตอนนี้ก็ประมาณกับสองปีแล้วนะบ้านหลังนี้ก็ไม่มีนะไม่มีปัญหาเรื่องปลวกเพราะว่าเราอยู่กับครัวทุกวันเราทำว่าเราจะรู้ไงตอนนี้แบบว่าชอบ KITZCHO จริงๆไม่ได้แกล้งพูดหรือว่า พูดแบบเพื่อสร้างภาพนะแต่มีความรู้สึกแบบมันตอบโจทย์เพราะว่า KITZCHO อะ save พื้นที่เราได้เยอะ
ตอนนี้พี่โอหลงเสน่ห์ชุดครัว
ใช่
จากชุดครัวที่ไม่ได้เลือก แล้วก็ไม่ได้คิดว่าจะได้มา
<laughs> ใช่จริงๆก็คือไม่ได้เลือก
จนสุดท้ายคือตอนนี้ตกหลุมรัก KITZCHO ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะคะ
ค่ะ
วันนี้เดี๋ยวฝนขออนุญาตพาแฟนเพจนะคะ ได้เดินชมบ้านของพี่โอนะคะ
ค่ะ
สักนิดหน่อยเพื่ออาจจะมีใครกำลังอยากตกแต่งบ้าน
ได้ครับ ฮะ ครับ
อาจจะแอบเอาไอเดียของพี่โออะค่ะไปประยุกต์สักเล็กน้อย
ค่ะยินดีครับค่ะ
เพราะว่า
ได้
บอกเลยค่ะว่าสวยมาก
ค่ะ